คาดหวังไว้สูงว่า Record of Ragnarok ในฉากศากยมุนีสู้กันเนี่ย มันจะออกมาดี เพราะตอนก่อนหน้านี้แหมปูเนื้อเรื่องมาอย่างดีเลยว่าศากยมุนีจะช่วยมนุษย์ดูเดือดมากเป็นไวรัลในประเทศไทยระดับหนึ่งเลยนะ แต่พอมันออกมาฉายจริงๆ แม่งเอ้ยโคตรเอื่อยโคตรอืดแล้วก็ง่วงอ่ะง่วงมากถามจริงมันเป็นอะไรที่โคตรง่วงอ่ะปล่อยออกมาแล้วกระแสเงียบเงียบถ้าไม่มีคนพูดถึงคาดว่าทุกคนก็คงรอดูจุดจบว่ามันจะเป็นยังไงคือไอ้คนอ่านมังงะมาแล้วเนี่ยมันก็รู้ใช่ไหมอย่างนี้ดีกว่ามันมี spoil นะถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้เรื่องราวก็ปิดคลิปนี้ไปคือในมังงะเนี่ยมันศากยมุนีอ่ะมันชนะ แต่ว่าพอมาอยู่ในเวอร์ชันอนิเมะอ่ะเข้าใจป่ะมันไม่สุดอ่ะมันไม่สุดคือเหมือนมันพยายามจะขยายเนื้อหาพยายามจะยืดใช่ไหมแต่พอมาเป็นในเวอร์ชันมังงะเนี่ยมันดูกระชับมันดูดีเนี่ยคือเรื่องที่อยากจะบ่นมากเหมือนเขาไม่เรียนรู้อ่ะ คือเขายืดจนมันง่วงอ่ะ เข้าใจไหมคือบางฉากการต่อสู้บางช่วงของเรื่องราวอ่ะมันดีนะ Record of Ragnarok อ่ะแต่เขาก็ใช้พล็อตเดิมๆก็คือยืดมันออกไป ทำให้มันดูน่าเบื่อเหมือนตอน ไอ้ลิโป้อ่ะ คือไม่ชอบเลยคือมันจะยืดทำไมลิโป้ทีนึงแล้วก็ตีจึ้งแล้วก็ลิโป้เป็นอย่างนั้นลิโป้เป็นอย่างนี้ลิโป้เป็นอย่างคือว่านั่งฟังบากิมันข้ามความโม้ว่าแบบเยอะแล้วนะมาเจอ Record of Ragnarok ในเวอร์ชั่นศากยมุนีเนี่ยแล้วรู้สึกแบบไม่สนุกเลยอ่ะ คือเวลาดูบากิเนี่ยมันโม้ใช่ไหมยิ่งภาคล่าสุดที่มันปล่อยออกมาคือมันโม้ไอ้ที่ว่าสู้กับตั๊กแตนจำลองตั๊กแตนตัวเล็กเป็นไอ้ตั๊กแตนยักษ์อะไรแบบนี้ใช่ไหม ฟังดูโม้เว้ยแต่มันยังดูเพลินแต่ เนี่ย Record of Ragnarok ถึงขั้นที่แบบดูอยู่แล้ว <laughs> ไปเลยอ่ะไม่ไหวง่วงจริงง่วงมากเอาไว้เดี๋ยวมันปล่อยออกมาครบทุกตอนก่อนแล้วกันค่อยออกมาพูดเหมือนตอนซีซั่น1อีกทีหนึ่งคลิปนี้สั้นมากเลยเนาะว่าไหมเพราะยังพูดอะไรได้ไม่หมดไงแค่คาดหวังกับการต่อสู้ของศากยมุนีมากเกินไปแล้วผลมัน ออกมา ไม่ถูกใจเท่าไหร่นะ